เขาบอกแมวมองตาเพชรด้วยนะของพี่อ่ะ
อา
มันมีมีหลายชื่อตอนนู้นน่ะแล้วก็มาจากครอบครัวยากจน
เออ
เด็กสลัมแล้วเราก็โตขึ้นมาด้วยเรื่อยๆด้วยด้วยน้ำมือของเราเองไอ้พวกที่ด่าคือไม่ดูไอ้พวกที่ดูไม่ได้ด่าหรอกเพราะเขาชอบไม่งั้นหนังพี่จะได้ร้อยล้านได้แปดสิบล้านได้เก้าสิบล้านได้ยังไงที่เราฟังมามันก็เสียงฟิล์มที่มันคลิปมาเปิดอะไรมันก็เป็นเสียงฟิล์มทำไมเราจะจำไม่ได้ไอ้เต่ามันก็ด่าเราไอ้อย่ามาเสือกเรื่องของมันเราก็ว่าเออกูไม่เสือกก็ได้แค่นี้แหละไม่ใช่สมพันธ์กินไก่วัดนะมันคนละอันนะ
อืม และ ไม่เคยไหม เคยไหม
ไม่เคยไม่เคยกินไก่วัด
ทำไมไม่เคย คืออย่างงี้เลยอะ
เป็นเกาอยู่กินไก่ไม่ได้ ก็คือพี่เป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เรียนหนังสือไปดูหนังพระโขนงรามาลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยควบสองเรื่อง แล้วก็เออเราก็อยากไม่เคยคิดว่าจะเป็นตอนเราเรียนสี่มสี่มห้ามหกเราอยากเป็นคุณครูสอนหนังสือ สอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ พอตอนมหกเราก็ไปทำงานเสิร์ฟอาหารแล้วก็ไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วเราเป็นคนชอบดูหนังแล้วเราก็ดู วิธีการกำกับวิธีการถ่ายภาพยังไงศึกษามาเรื่อยๆแล้วพอเราก็ ก็วันหนึ่งเราไปรู้จักกับเพื่อนเราที่เขาทำงานเป็นฝ่ายศิลป์พี่รุ่นพี่อยู่กับอาเปียโปสเตอร์แล้วเราก็ไปเที่ยวกองอาเปียโปสเตอร์คือไม่รู้จักอาเปียหรอกก็ไปกับเขาไปเที่ยวแล้วก็ดูว่าเขาทำอะไรกันยังไงไปเราก็ศึกษาแล้วเราก็รู้จักกับคน แจวเพื่อนเราก็คุยไปคุยมาคุณคุณเชนคุณเชนเจริญเอี่ยมพึ่งพรเนี่ยก็เรียกเข้าไปคุยว่าเราอะสนใจที่จะเป็นผู้กำกับไหมแล้วเราก็ตัดสินใจอยู่แป๊บเดียว อยากเป็นครับเขาบอกนั้นเอาเอาโปรเจกต์มาเสนอเราก็คิดก็รีบก็เสนอเลยเสนอโดยที่ไม่ได้เป็นบทเป็นเล่มอะไรก็ไปคุยสไตล์เราอย่างเงี้ยคุยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช้งบเท่าไหร่เราก็บอกเขา เมื่อก่อนสิบห้าล้านก็เยอะนะเขาก็ให้มาแล้วเราก็เป็นผู้กำกับเลย
สามสิบ ปีที่แล้ว อือฮึ
ออกกองเลยตึงตึงก็มีแจวคอยช่วยพี่ปัญญามีเนี่ยก็ทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ตอนนั้นเรื่องอะไรคะที่เสนอพรอเจกต์อันนั้น
สติแตกสุดโคโร
เป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่าฉีกกฎหนังไทยในตอนนั้นมาก
ใช่เมื่อก่อนมันมีแต่หนังนักเรียนไง
ใช่
แล้วเราก็โอ้ได้ทำหนังนักเรียนมันก็เบื่อ
อะฮะ
ก็เลยทำสติแตกสุดขั้วโลกแล้วพอทำออกมาหนังได้หกสิบเจ็ดสิบล้านสมัยก่อนมันเยอะ ไม่มี เอส เอฟ ไม่มีเมเจอร์ก็เลย ทำเรื่องสองเรื่องแรกคนด่าเยอะไปหน่อย ด่าว่าปัญญาอ่อนแต่หนังทำเงินไง
อะไรอย่างงี้
พันทิปเลยเมื่อก่อนมีพันทิปด่ากูทุกวันด่ากันแน่นพันทิปไปหมดก็เลยทำสิบแปดฝนให้ดูดราม่าเลยแรงเลย
เลย เออ
ก็ยังด่าเขาอีกแอบด่านี่แหละพันทิปนี่แหละศัตรูตัวหนึ่ง
ฟีดแบ็กในทาง
ชื่อหนังพูดถึงว่าเมื่อก่อนน่ะหนังพี่มันไม่เหมือนชาวบ้านเพราะว่ามันจะเป็นหนังนักเรียนหนังอะไรมันก็เบื่อก็เลยฉีกกฎแล้วชื่อหนังก็ตั้งเอง
เออมันก็จะดูแบบหลุดโลกไปเหมือนกัน
จริงๆพี่ไม่ได้ตั้งชื่อหนังของตัวเองอย่างเดียวนะชื่อหนังของคนอื่นเขาก็จ้างพี่ตั้งนะเมื่อก่อนน่ะหลายเรื่องเลยอ่ะหนังไทยอ่ะ
อะฮะ
แล้วพอตอนหลังๆไม่เอาแล้วไม่อยากยุ่ง คือพี่ไม่ชอบไม่ชอบสุงสิงกับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะพี่มาจากการทำหนังสือแล้วเวลาเราทำหนังสือเนี่ย หน้าปกหนังสือเนี่ยเราทำยังไงให้คน หน้าปกมันเป็นร้อยๆเล่มใช่ไหมเราทำยังไงให้คนหยิบหนังสือเธอกับฉันเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการตลาดว่าทำยังไงมันถึงจะคนถึงจะมาหยิบหนังสือเราให้ได้ซื้อหนังสือเราและหนังสือเราก็ขายดีอันนี้มันก็เป็นติดตัวพี่มาตลอดเพราะว่าตอนพี่เรียน
อา
เรียนหนังสือม สี่ ม ห้า ม หกพี่ก็ทำกิจกรรมตลอด แล้วพี่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือก็พอจบก็รู้เรื่องแหละแต่ไปเก่งทางด้านกิจกรรมด้านอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วพอพอมานี้พี่ก็เรียนรู้การตลาดเองว่าทำยังไงให้หนังสือเราขายดีแล้วมันก็ขายดีตลอดเลยนะพอมันถึงเวลาเขาเขาให้พี่ออก
อืม
หนังสือเขาก็เจ๊งตอนหนังสือเจ๊งเขาก็เรียกเรากลับไปทำหนังสือก็กลับมาขายดีเราก็เลยใช้วิธีนี้มาทำกับหนังเราว่าทำยังไงให้คนเข้าไปดูหนังเราอย่างชื่อหนังเนี่ยถ้ามันสมัยก่อนอ่ะมันจะชื่อแปลกๆ ถ้ามันชื่อแปลกคนสนใจเอ๊ะมันทำไมถึงชื่อนั้นสติแตกทำไมมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้
อา โกซิกโกหกปิ้นป้อนตะล่อนตอแหลอย่างงี้
ใช่คนมันก็จะคนเขาก็จะชอบอะไรที่มันที่แบบเอ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ย
อา
หอแต๋วแตกอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
เราก็ตั้งของเราเมื่อก่อนเราตั้งชื่อให้คนอื่นด้วยหนังไทยเนี่ยเยอะแยะเลย สมัยเก้าสิบน่ะแล้วตอนหลังเราก็ไม่เอาดีกว่าเหนื่อย
เออ
ก็ได้เงินนะตั้งชื่อทีก็สองหมื่นสามหมื่น
แค่ชื่อเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็ทำโปสเตอร์ทำอะไรเขาแต่ไม่ไอ้ตั้งชื่อนี้ก็ได้เป็นหมื่นนะแล้วก็ทำหลายอย่างอ่ะก็ได้เงินแต่เราก็บางทีเราก็ เหนื่อยไม่อยากรับผิดชอบเยอะก็ทำหนังสือต่อไปแล้วก็ทำแต่ของตัวเอง
อืม
เพราะแต่มันเกิดขึ้นจากที่เรา
มาอยู่
ทำหนังเพื่อนกูรักมึงว่ะตอนนั้นเราอยู่เราอยู่กับ อาร์ เอส ปนนยะแล้วเราก็ บอกเฮียเขาว่าเราขอไปทำหนังที่อื่นเพราะเราไม่ใช่ลูกหม้อเฮียฮอโดยตรงเมื่อก่อนน่ะเราเป็นลูกหม้อของไฟสตาร์ แล้วเฮียฮอก็ดังตอนนั้นนะเอสดังทำพงทำเพลงเฮียฮอก็เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียทำเราเอาเด็กไปให้เฮียฮอเยอะไงเขาก็เฮียฮอก็ทำเพลง ให้เรื่องสิบแปดฝนให้ตะมาเล่น แล้วก็ขอบคุณเฮียฮอถ้าไม่มีเฮียฮอสิบแปดฝนก็ไม่มีอย่างนี้แล้วก็ปราโมทแสงสอนเราก็ให้เฮียฮอไปเฮียฮอก็ทำเพลงให้มดร้องในสติแตกสุดโคโลกแล้วก็โปรโมทตอนกลางคืนของรายการ
อืม
อาร์ เอส เขาจะมาตอนกลางคืนไง หนังเราได้เงินก็เฮียฮอก็มีส่วนแต่เราอ่ะไม่ใช่ลูกหม้อเฮียฮอโดยตรง เฮียเขาก็บอกไปทำหนังกับเฮียไหมไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวองอาแวงอะไรเลยนะ อาร์ เอส ก็ไม่ได้ขึ้นก็ไปทำตอนนั้นทำไว้บึ้มก่อนเรื่องสุดท้ายที่ไฟสตาร์แล้วก็เฮียเขาบอกไปทำหนังกับเฮียไหมก็ไปก็ไปคุยกับเฮียก็ทำกระเทยปล้นธนาคารปล้นนายะ เฮียเขาก็โอเคให้ทำทำเสร็จแล้วเฮียเขามีค่ายหนังนี่มี อาร์ เอส มีอาวองมีอะไรสารพัดสารเพหลายค่ายแต่เราอ่ะไม่ใช่ลูกหม้อเขาเขาก็จะป้อนงานให้กับ
ใช่
ค่ายหนังเขาแล้วเฮียก็ให้เราทำเป็น telemovie เราก็ว่าเออทำได้แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์เรา เราก็บอกเฮียครับถ้าเฮียไม่ไม่มีงานให้ผมแล้วผมไปอยู่กับ เสี่ยเจียงนะสหมงคลฟิล์มก็ไปอยู่กับเสี่ยเจียงเสี่ยเจียงเรื่องแรกเลย เสี่ยก็เรียกพจน์มาคุยก็คุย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 ก็จะทำหนังเด็กเออเหรอแล้วก็อยากได้ลูกเสี่ยมาเล่นเพราะว่าต้องเป็นเด็กซนๆแต่ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าน้องเกดเป็นลูกเสี่ยก็ไปนั่งคุยกับเสี่ยที่โรงแรมแล้วเห็นเด็กน้องเดินไปเดินมาเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะก็ถาม เสี่ยเสี่ยก็บอกลูกกูเองว่าเสี่ยเอาคนนี้เล่นได้ไหม เออแล้วก็ไปหาเด็กคนหนึ่งที่มาเล่นเป็นต่องอ่ะเป็นเป็นดาวน์ซินโดรมอ่ะ
อืม
ก็ก็ได้ทำกับเสี่ยเรื่อง เออเหรอก็เป็นหนังคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งพอพอทำเออเหรอเสร็จก็เสี่ยก็บอกอ่ะมีเรื่องใหม่ให้ทำ ก็ไฉไลอันนั้นก็แหกไม่อยากทำ ตอนแรกอาจจะทำแล้วบอกเสี่ยตอนหลังผมไม่อยากทำแล้ว เพราะว่านักแสดงเราไม่ชอบไงมีแต่ข่าวมีแต่อะไรก็เสี่ยผมขอคืนได้ไหมเสี่ยบอกไม่ได้ลงข่าวไปแล้วบวงสรวงไปแล้วด้วยมึงต้องทำก็ฝืนทำจนจบฝืนทำจนจบเสร็จก็อ่ะ
แดงไปอีก
มีอีกเรื่องหนึ่ง เสี่ยก็ไปคุยอยากให้ทำหนังเกย์ตอนนั้นยังไม่มีหนังเกย์อะไรเลยมีแต่ Brokeback Mountain แล้วก็เสี่ยบอกกูอยากให้มึงทำหนังอย่างเงี้ย ก็บอกเหรอครับเสี่ยก็บอกว่าใช่เสี่ยก็ตั้งชื่อเรื่องมาให้ชื่อเรื่องเพื่อน เพื่อนบอกเอาเสี่ยมันมันเพื่อนมันไม่มีคนดูนะเสี่ยเพราะว่าเพื่อนมันเยอะหนังชื่อเพื่อนน่ะ
อา อา
แล้วทำไมมันต้องเพื่อนเสี่ยเสี่ยก็บอกเอาก็มันเป็นเพื่อนกันก่อนมันแล้วมันมีอะไรกันมันก็เลยกลายเป็นแฟนแล้วบอกเสี่ยผมไม่ชอบเลย แล้วชื่อผมไม่ชอบแล้วผมไปคิดโปรเจกต์แล้วเดี๋ยวผมคิดชื่อมาให้เสี่ยใหม่ละกันเราก็ไปคิดคิดคิดแล้วว่าเสี่ยผมได้ชื่อแล้ว ก็เติมเข้าไปว่ากูรักมึงว่ะเพราะว่าผู้ชายอ่ะผู้ชายผู้ชายเสี่ยก็โอเคให้ทำ ก็ถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จพอเสร็จไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้ฉาย เขาค้างอยู่ก็เสี่ยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลก็ไปคุยกับเสี่ยครับคือจริงๆเนี่ยเสี่ยเป็นเป็นคนที่ทำให้วงการหนังไทยอ่ะฮือฮามากตื่นเต้นตื่นตัว ทำงานกับเสี่ยสนุกมากเพราะว่าเสี่ยแบบ ใจดีแล้วก็มีงานหลากหลายให้ทำไม่ใช่ทำแต่หนังตลก หนังตลกผีตลกผีตลกผีแต่ของเสี่ยเออเหลออย่างเงี้ย ถ้าไปค่ายอื่นก็ไม่ได้ทำก็เลยไปคุยตลกผีก็ไปคุยหอแต๋วแตกกับเสี่ยเสี่ยก็บอกว่าชื่อมันไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรเสี่ยแล้วเสี่ยก็ไม่สบายด้วยเราก็ไม่อยากรบกวนเราก็ ไปไปเอาชื่อหอแต๋วแตกไปคุยกับคุณเชนคุณเชนไฟสตาร์เก่าเราอะ ก็คุณเชนก็เอาเขาซื้อโปรเจกต์หอแต๋วแตกมันก็เลยเกิดมาจากตรงนั้นแล้วมันก็รีบสร้างสร้างสร้างแล้วมันก็ฉายก่อนเพื่อนกูรักมึงว่ะหอแต๋วแตกเข้ามีนาเพื่อนกูต้องมาเข้ากันยาซึ่งมันปิดกล้องไปตั้งนานแล้วก็หลังนั้นก็เริ่มมีหอแต๋วแตกมาเรื่อยๆ แล้วคุณเชนก็เสียชีวิตแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องเงินนี่แหละคือ เราจะต้องได้เปอร์เซ็นต์แต่เราไม่ได้ไง เราก็เลยเจอพี่แหลมพี่แหลมพระนคร พี่แหลมก็พาเราไปคุยกับเฮียจุ้ยก็ทำงานกับพี่แหลมมาสิบกว่าปีหนังก็ประมาณสิบสิบกว่าเรื่องเกือบยี่สิบอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ พี่แหลมบอกจะเลิกทำหนัง เราก็เลยมา ทำหนังหลวงพี่แจ๊สตอนนั้นน่ะถ่ายไปแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว ก็ ตอนแรกโมโนเขาจะจะทำหลวงพี่แจ๊สแล้วเขามีปัญหาเรื่องชื่อแจ๊สอ่ะ ไม่ได้เพราะเขาแจ๊สเขามีเนี่ยโทรศัพท์อะไรอ่ะเราก็เลยตอนนี้เราก็เคว้งคว้างเดี๋ยวเพราะเราฟักเงินเราลงทุนไปแล้ว ก็เลยมาเสนอกับทางเมเจอร์ทางคุณเจ้าของเมเจอร์เขาให้เราไปคุยกับค่ายนู้นค่ายนี้ในสังกัดเขาสรุปแล้วไม่มีใครเอา เพราะหนังมันคนละสไตล์กับของเมเจอร์ไง และแต่ คุณคุณเจ้าของเมเจอร์เขาอยากได้โปรเจกต์ หลวงพี่แจ๊ส สี่จี แล้วก็ เขาก็ซื้อเลยแล้วให้เราทำ เสร็จก็ฉายก็ได้เจ็ดร้อยล้านทั่วประเทศ ก็เยอะอะในในยุคนั้นนะพศห้าเก้าอะแล้วเราก็ ทำกับเมเจอร์มาจนทุกวันนี้แล้วเราก็ทำกับโมโนล่าสุดปีที่แล้วหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์ก็ได้ร้อยกว่าล้านร้อยห้าสิบ คือเราชอบชื่อเฉยๆเราเราไม่ได้คิดอะไรเลยเราแค่ชอบชื่อหอแต๋วแตก
แล้วมันไปบวกคำต่อไปได้อีกอย่างเงี้ย
ไม่หอแต๋วแตกมันมีเจ้าของเป็นหอเป็นกระเทยสร้างหอขึ้นมาให้แต่ผู้ชายอยู่แล้วเจอมีคนตายในหอแล้วกลายเป็นผีมาหลอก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 เราคิดแค่นี้เอง เสร็จพอทำไปแล้วมันประสบความสำเร็จไง
อืม
ฉายชนกับหนังพี่หม่ำด้วยนะ
อืม
ของพี่หม่ำเขา บริการหน้าเหลี่ยมของเราหอแต๋วแตกแล้วเราได้ประมาณห้าสิบล้านพี่หม่ำเขาได้เก้าสิบล้านตอนนั้นนะแต่ลงทุนของเราลงแค่สิบสี่ล้านเองมั้งของเขาลงเป็นร้อยล้าน เราก็คนก็เลยชอบเพราะมันสดใหม่ไงกระเทยแล้วพวกกระเทยที่มันเล่นก็หน้าหน้าแบบ พี่ลงก็ติดไม่ใช่หน้าใหม่หรอกคือแข็งแข็งอ่ะพี่เอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์เงี้ยพี่เอกเงี้ยคือของแปลกเลยว่ามันเล่นเป็นกระเทยได้ไงของแปลกก็คือคนก็ไม่เคยเห็นพี่เอกเล่นกระเทยไงพี่เอกคือเจ้าพ่อภาคใต้ไงเสร็จแล้วเราก็ไปทำงานกับพระนครเราก็ทำให้พระนครเรื่องแรกก็เหยินเปเล่เซมากุเตะแล้วก็ทำไปทำมา ก็ถามพี่แหลมอยากทำหอแต๋วแตกไหมพี่แหลมว่าเอาเซ่ก็ทำภาคสองเป็นหอแต๋วแตกแหกกระเจิงเป็นหอแต๋วแตกที่ทำเงินเยอะสูงสุดแล้วสุดท้ายเนี่ยพอภาคนี้เราก็มาทำกับ โมโนภาคแหกสับประโยชน์ก็เป็นหอแต๋วแตกที่ทำเงินสูงสุด
โมโน
ในในจำนวนหอแต๋วแตกทั้งหมดคือหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
คือสับประโยชน์นี่คือสูงที่สุดแล้ว
สุดแล้ว
อาตอนแหกกระเจิงได้เท่าไหร่คะ
แต่กระเจิงก็ได้เยอะแต่เมื่อก่อนเฉพาะในกรุงเทพได้ประมาณเจ็ดสิบล้านแต่ถ้ารวมต่างประเทศมันก็ร้อยกว่าล้านเข้าใจป่ะสมัยสมัยนี้เขาเขาดูวิธีการเงินน่ะเงินรอดรายได้ทั้งหมดอ่ะเมื่อก่อนเขาไม่รวมทั่วประเทศ เขารวมเฉพาะ box office พอ box office ได้เท่านี้ ทั่วประเทศได้รวมทั้งหมดแค่นี้ พอ box office น้อยเขาก็ไม่ได้จัดว่าเป็นหนังทำเงินแต่ปัจจุบันเนี่ยเขารวมทั้งประเทศ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่เมื่อก่อนมันเป็นระบบสายไง คุณมันจะไปได้อย่างนั้นได้ไงเพราะว่าคุณขายสายขาดคุณจะบอกหนังคุณทำเงินสูงสุดคุณขายหนังล้านห้าล้านหนึ่งก็เป็นของสายไปไม่ได้เกี่ยวกับ เขาถึงเอาเฉพาะ box office ไงแต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงรวมทั่วประเทศก็ไม่รู้ก็ดีใจกันใหญ่เลยหนังร้อยล้านร้อยล้านกูได้มาตั้งนานแล้วหนังร้อยล้านนะแต่มันไม่ได้รวมใน
ไม่ได้ไม่ได้อวด
box office ไงมันมันรวมทั่วประเทศอะได้มาตั้งนานแล้วแต่พอมันเฉพาะ
เอ่อ
box office มันไม่ถึงแล้วก็สังเกตดูพี่ดังเพราะหอแต๋วแตกอะพูดง่ายๆก็คือคนรู้จักเพราะหอแต๋วแตกแต่หนังทำเงินสูงสุดในตัวพี่ก็คือหนังพระนะหลวงพี่แจ๊สซีจีทำเงินสูงสุด
อืม
มันก็ไปต่อเรื่อยๆแล้วสาเหตุที่ภาคที่แล้วเราบอกว่าเราเราแบบเป็นภาคสุดท้ายเพราะว่า
ยังสับ เอาสักภาคสุดท้าย
ตัวแสดงสองคนเขาไม่เล่นไงพี่เอกกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาไม่เล่นแล้วเราก็เลย
ที่
ภาคสุดท้ายสำหรับสองคนนี้แล้วเราก็ฆ่าตายเลยฆ่าตัวละครไปเลยมันจะได้คนจะได้ไม่ต้องมาถามอีกว่าสองคนนี้หายไปไหนก็มีมีคนใหม่มีอะไรมาเล่นแทนนะแล้วที่เราเราก็หาคนหน้าเหมือนทั้งสองคนมา
สองคนนั้นอืม หายไปไหน เวอร์ชันยังไง
เพราะเขาไม่มาเล่นไงเราก็เอามาฆ่าก่อนถ้าอยากดูหอแต๋วแตกมันก็ต้องเป็น generation ใหม่แต่ที่คงไว้ก็คือโกติพี่ลง อาโคยนอกนั้นก็ใหม่ๆได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่งั้นจะถามกันอยู่นั้นไม่มีพี่เอกไม่มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อยากดูไม่สนุกอะไรเมื่อไหร่จะกลับมาไม่ต้องถามกูแล้วกูฆ่าไปแล้วฆ่าไปแล้วตั้งแต่หอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์แล้วก็อย่ามาถามอีกเหนื่อยตอบ ไอ้พวกที่ด่าคือไม่ดู ไอ้พวกที่ดูไม่ได้ด่าหรอกเพราะเขาชอบไม่งั้นหนังพี่จะได้ร้อยล้านได้แปดสิบล้านได้เก้าสิบล้านได้ยังไงเอาก็เรื่องจริงอย่างวัยเป้งล่าสุดเนี่ยก็ด่ากันเหลือเกินมึงไม่ได้ดูมึงถึงไม่มึงถึงด่าแต่ถ้ามึงดูมึงจะรู้ว่าถ้ามึงดูมึงจะรู้ว่าหนังเขาสนุกแล้วหนังบู๊แบบพังบู๊แบบยิ่งกว่าแล้วบู๊สวยด้วยคือไม่ได้ดูแต่ก็ด่าไปก่อนเพราะไม่เป็นไรก็โดนด่ามาตั้งแต่พันทิปแหละไม่ได้ทำให้พี่ไม่ใช่โดนด่าโดนพวกนี้ด่ามากๆแล้วไม่มีงานทำนี่กำกับอีกสามเรื่องกำลังทำอยู่
อืม อีกแล้ว เออ มาใส่
อ๋อที่มาเหตุการณ์ในหนังปีนี้นำไปใส่เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ตกยุคไงและหนังเราไม่ตกยุคไงคนจะบอกว่าอะไรกระเทยก็วิ่งหนีผีกระเทยก็วิ่งหนีผีมึงไม่ได้ดูไงมึงรู้แต่ชื่อเขาแต่แต่มึงไปดูข้างในสิมันมีเรื่องปัจจุบันอยู่ด้วยไม่ได้แบบว่าอ่ะสมมติคุณดูหอจะแตกอ๋อคุณจะจำได้เลยเหตุนี้มันอยู่เกิดช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้มีใครทำได้ไหมก็ไม่มีใครทำได้นะ
เพราะคุณก็จะ ถ้ามีเรื่องอะไรเข้ามาคุณก็พร้อมจะยกทำตั้งกอง
พร้อมที่จะใส่ทันทีแต่ก็ไม่ได้ทำให้หนังเสียนะมันก็มีลองไปจับดูเด็ไม่ได้ทำให้หนังเสียไม่ได้ออกไปนอกนอกเรื่องอะไรเลยแต่พวกที่มันไม่ได้ดูอ่ะมันก็ด่าๆไปของมัน ก็คือทำทำให้รู้ว่าเราเป็นคนทำหนังทันสมัยอยู่เรื่อยไงเราก็ไม่ตกยุคไงอย่างไอ้เนี่ยเออ ใบเป้งนักเลงขาสั้นเพิ่งเข้าไปเนี่ย
อืม
คนก็ไปเขียนด่า ตกยุคเอาหนังยุคเก้าสิบมาทำ ยุคเก้าสิบ เออนักเรียนทำผู้หญิงท้องไหมทำยุคปัจจุบันทำไหมทำ แล้วมันตกยุคตรงไหนไม่ตกยุค
อืม
กูก็เล่าเหมือนกันนักเรียนยังติดยาเสพติดไหมติด แล้วเมื่อก่อนเก้าสิบติดไหมติดแล้วปัจจุบันติดไหมติดแล้วตกยุคตรงไหน
อืม
มันมีบางกลุ่มที่เล่นกับไม่เล่นยาเสพติดแล้วก็ใส่ไปในหนัง
อืม
เขาบอกว่าโอ้ทำหนังโบราณยุคเก้าสิบกูทำหนังปัจจุบันมึงไม่ได้ดูเองเขาด่าว่าทำไมพชร์ อานนท์ถึงได้ทำหนังเยอะขนาดนี้
อืม
ห้าสิบเรื่องแล้วตลอดเวลาสามห้าถึงปัจจุบันเนี่ยมีหนังตลอดทุกปีปีละสองเรื่องปีละสามเรื่องปีละหนึ่งเรื่องแล้วแต่ขนาดโควิดหนังพี่ยังมีเลยสองเรื่องสามเรื่องอ่ะเขาก็คงแบบเอ้ยทำไมอีนี้ได้ไอ้พจน์มันได้กำกับอยู่คนเดียวมันมันไส้อะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ได้ดูหนังพี่หรอกหนังพี่สนุกกว่าหนังบางเรื่องด้วยซ้ำแล้วมาข้ออ้างว่าหนังไม่มีบทไม่มีบทมึงดูหรือยังไม่มีบทก็เป็นแนวทางของฉันแต่หนังฉันก็สนุกกว่าหนังเรื่องอื่นน่ะก็ได้เงินเยอะกว่าหนังเรื่องอื่นน่ะ
เนาะ อา
หนังได้เงินก็คือหนังที่คนชอบแล้วไปดูยอมเสียเงินไปดูแต่ของฉันก็สนุกคนถึงไปดูไงแล้วหอแต๋วแตกจะด่าได้ไงก็มันบอกอยู่แล้วเป็นหนังที่แบบ หอแต๋วแตกหนังเพื่อความบันเทิงถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น ยิ่งด่าเนี่ยหนังอีกสี่เรื่องยังปิดให้เขาไม่ได้เลยเนี่ยก็กำกับ มันก็อยู่ที่ ที่เราทำให้นายทุนเราไม่เจ๊งหรือเปล่าให้เราทำ ชัดเจนมากแต่จริงๆพี่เป็นคนชอบหนังดราม่า แต่ไม่ได้ทำหรอกได้ได้ทำแต่เนี่ยหนังตลกหนังตลกทำไมมันต้องมีสาระมากขนาดนั้นด้วยเหรอมันคนไปก็ไม่อยากคนเขาก็ไม่อยากใครเครียดไม่ใช่เหรอเขาไม่ได้อยากไปอู้เครียด
อืม ได้เงิน
ก็กูบอกแล้วกูทำหนังตลกก่อนจะด่าไปหาคำว่าตลกดูก่อนว่าความหมายมันคืออะไร ในดวงใจเหรอเมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเมื่อก่อนพวกเกาหลีพวกฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ชอบของกายลิชชี่ก็ชอบเจมส์คาเมรอนก็ชอบเกาหลีก็ จำชื่อไม่ได้แล้ว เพราะเมื่อก่อนเด็กไงเดี๋ยวนี้ไม่ชอบเฉยๆกูเฉยๆกับพวกมึงเพราะมึงก็ไม่ได้เปลี่ยนพัฒนาอะไรไปเลยก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ตอนแรกๆพอพอทำแล้วตื่นตาไงอุ้ยพอตอนหลังอ้าวซ้ำทางเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็มีลูกน้องกำกับ ช่วยกันแล้วก็ ก็ดูถ้ามันมีอะไรใหม่ๆที่มันอะไรสนุกสนุกเราอยากเล่าให้คนดูฟังเราก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้พักเลยแต่เดี๋ยวนี้เสือกเรื่องชาวบ้านน้อยลงไม่เมื่อก่อนอยู่ๆมันก็เป็นข่าวแต่เดี๋ยวนี้มันมีข่าวคนนู้นคนนี้มาแต่เราไม่ไปไปเกาะไงไม่กระโดดไปเกาะปีกเขาไม่กระโดดไปเกาะขาเขาเพื่อที่จะให้ตัวเองดังเราเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นไงพูดขึ้นมาลอยๆเพราะเดี๋ยวคนจะหาว่ามีข่าวไหนก็พชร์ อานนท์เกี่ยวข้องถูกต้องไหมอย่างข่าวฟิล์มเนี่ย เราก็ต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนพาเขาเข้ามาวงการบันเทิงเขาก็ไปพูดถึงเราในแง่เสียบ้างอะไรเงี้ยคือ เราไม่ได้อยู่กินกับเขาไง เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเราก็ทำอะไรก็เรื่องของเขาพอเราเอาเขาเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเราก็ เป็นผู้มีพระคุณกันไปแต่เราไม่ได้บอกให้เขาว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เขาไปทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นเวลาด่าด่าเป็นคนๆไปกูก็แค่เป็นสะพานให้เขาข้ามไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่ามาอย่ามาเหยียบย่ำสะพานมึงจะโดนสะพานดีดเพราะว่า กู ไม่ได้สอนให้เขาเป็น คือดูได้แค่แค่พฤติกรรมตอนที่เขาทำอยู่แต่หลังจากนั้นไม่รู้แล้วอะไรที่มันถูกเราก็เข้าข้างอะไรที่มันผิดเราก็ไม่เข้าข้างถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่ากันผิดทำไมฟิล์มถึงทำอย่างนั้น เพราะว่าฟิล์มไม่ได้เอานิสัยพี่ไปถับไปใช้ไง เพราะพี่ไม่ได้ทำผิดแบบนั้นเลย เพราะพี่ไม่คิดที่จะทำแล้วพี่ไม่คิดที่จะ อะไรที่มันผิดอะไรที่มัน ทุจริตอะไรที่มันโกงพี่ไม่เคยคิดที่จะทำแต่ถ้าเขาจะคบ คบกับพี่เอาสิ่งดีๆพี่ไปก็พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ตอนนี้เขาไปทำพี่ไม่รู้ไม่เห็นไงเพราะพี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นลักษณะแบบที่มันเป็นข่าวฉะนั้นด่าให้มันถูกคน
ล่า
ก็คุยก็คุยว่า เออคุยไปคุยมาพี่พชร์เขาก็ถามพี่พชร์ว่าพี่พชร์ไม่เชื่อใจผมเหรอบอกฟิล์มมึงจะทำอะไรก็ทำไปเถอะก็ถ้าถูกก็ว่ากันไปตามถูกถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดเพราะว่าถ้ามาเชื่อใจเชื่อใจกันตลอดทุกเรื่องมันก็มันก็ไม่ใช่เพราะฉันไม่ได้อยู่กับเธอไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดสิบปีเจอกันคุยกันสองหนอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ได้ไงเพราะเราไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ที่เราฟังมามันก็เสียงฟิล์มที่มันคลิปมาเปิดอะไรมันก็เป็นเสียงฟิล์มทำไมเราจะจำไม่ได้เพราะเราก็คุยกับมันมาตั้งหลาย หลายครั้ง เราไม่รู้ว่าเขาเขาคิดอะไรอยู่ไงเพราะเราไม่ได้ไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่ได้คุยกันทุกวันทุกวันทุกวันเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าถามว่า เขาแอบอ้างแต่ไงมันยังไม่สำเร็จไงมันก็เลยกลายเป็นแบบ ฟ้องได้แค่คดีหมิ่นประมาทแต่เราก็เข้าใจว่าถ้าเขาทำผิดจริงเราถึงพูดไงผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูก แต่เราก็ไม่อยากยุ่งเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเขาผิดก็ต้องติดถ้าเขาถูกก็ไม่ไม่ติดไงเราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้อยู่กับเขา เรื่องโคกะโหลกหมู่บ้านโคกะโหลกแล้วก็ หลวงพี่แจ๊สแต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบหลวงพี่แจ๊ส เป็นพระชื่อเรื่องมันโคตรแจ๊สโคตรซิ่งกำลังจะถ่ายแล้วก็อีกเรื่องนึงอาจจะเป็นหนังหอแต๋วแตกแล้วก็เป็นหนังเพราะให้ลูกน้องทำอยู่ถ้ารวมหอแต๋วแตกก็อาจจะสี่เรื่อง
อืม
อ๋อมอสกับเต๋าก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรคือเราไม่รู้เลยแล้วเราไปออกรายการวันหนึ่งแล้วมอสมาเป็นแขกรับเชิญ
อืม
เป็นแขกเซอร์ไพรส์แล้วเราก็คุยว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรเขาก็เล่าให้ฟังก็เล่านี่แหละอย่างที่มันเป็นข่าวแหละ แล้วเราก็บอกอ้าวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจอไอ้เต๋าเราจะคุยให้ไม่อยากให้มันทะเลาะกันเพราะมันคบกันมาตั้งนานแล้วแล้วพอ เราก็ไปพูดเขาก็ตัดไปลงคลิปใน TikTok หรือไงแหละ แล้วแฟนเต๋าก็โทรมาบอกเราไอ้เต๋ามันก็ด่าเราไอ้อย่ามาเสือกเรื่องของมันเราก็บอกเออกูไม่เสือกก็ได้แค่นี้แหละก็ไม่ได้ยุ่งเลย
งั้นแสดงว่าเราก็ปล่อยไม่เป็นกาวใจแล้ว
เรื่องของมึงกูเป็นกูแค่เป็นห่วง ไม่รู้ต้องไปถามเขาเองทั้งถามทั้งเต๋าทั้งมอสเรื่องของมึงก็ตอบไม่ได้
เขาไม่ อืม
ขนาดแค่ พูดว่าเออเดี๋ยวจะลองถามมันได้เป็นอะไรเขายังว่ากูเสือกเลยกูก็ไม่ได้เสือกนะกูก็หวังดีให้มึงดีกันเพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานมึงโกรธกัน ไปจนตายเลยหรือไงก็ช่างมัน
ที่ฟัง
มึงก็อย่ามายุ่งมาเสือกเรื่องของกูกูก็จะไม่เสือกเรื่องของมึงจบก็พูดกันไปพูดกันมาพูดกันไปพูดกันมาแต่มอสมันพยายามจะโทรหาไปไปขอเคลียร์แล้วทางนู้นเขาไม่ยอมไงก็เลยก็เลยก็เรื่องของมึงมึงแก่นะนี่เมื่อก่อนเด็กๆมึงไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยเมื่อก่อนแล้วแต่พี่พชร์พี่พชร์ว่าไงเขาว่ากันแต่ตอนนี้กูไปยุ่งเรื่องมันบอกว่าเรื่องของกูอย่าเสือก เปลี่ยนไฟเพราะมันมีมือถือไงมีสื่ออยู่ในมือใช่ไหมมีสื่อเธอลองเขียนด่าใครสักคนหนึ่งสิมันก็ตอบโต้เพราะเมื่อก่อนมันตอบโต้ไม่ได้ไงเราต้องพึ่งหนังสือพิมพ์พึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เธอลองด่าเขาสิมันก็ด่าเธอกลับใน TikTok แหละพอถ้าเธอเวลาเธอทำข่าวกันเธอก็ไปเอาข่าวใน TikTok ใน Facebook ใน ไอ จี มาทำข่าวกันเห็นปะมันผิดกับยุคก่อนยุคก่อนพวกฉันต้องยอมพวกเธอไงแต่เดี๋ยวนี้เหรอด่ามาเซ ด่ามาอีกมึงด่าเขาเขาก็ด่ากลับด่าไม่ดีเขาก็ฟ้องแต่สมัยก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้สมัยก่อนกระเช้าเยอะมากปีใหม่ทีนึงกูเสียไปร้อยกระเช้าอะแต่เดี๋ยวนี้เหลือกระเช้าเดียวก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องให้เมื่อก่อนไปอู้ เดินไปหานักข่าวหัวบันไดไม่แห้งต้องกราบต้องอย่ามายุ่งกับชีวิตกูเลยอย่ามาเขียนถึงเดี๋ยวนี้เขียนถึงก็เขียนไป คนใหญ่ๆโตๆก็ตกหมดแล้วเห็นไหมล่ะคนที่แบบโอ้เป็นหัวหน้าข่าวบันเทิงเดี๋ยวนี้ไม่มีใครไหว้สักคนอันนี้เราพูดจริงมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ไงเธอเข้าใจไหมเมื่อก่อนโอ้ค่ายนี้ทุกคนต้องยกมือไหว้หมด แต่นี้นี่เหรอไหว้ก็ได้ไม่ไหว้ก็ได้
อืม
ฉันก็มีสื่อในมือของฉันดีไม่ดีสื่อฉันดังกว่าสื่อเธอด้วยไม่จริงๆอย่างพวกคอลัมน์พวกทำ YouTube อ่ะบางทีก็ดังกว่าของ สื่อมวลชนอีกนะ
ใช่ใช่
เธอก็ไปเอาข่าวจากเขามาทำ คือไอ้โทรศัพท์นี่แหละบางคนมันตายเพราะว่าอย่างมันหนังบางเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่สนุก แต่ มีคนเอาเงินไปจ้างไอ้คนในโทรศัพท์นี่แหละเชียร์ให้สนุกแต่พอเชียร์ไปเชียร์มาอีกคนที่ไปดูเนี่ยเขาบอกอ้าวไม่เห็นอย่างเหมือนที่มึงบอกเลย ก็ไม่ไปดูอีก พอตอนนี้เอาเงินจ้าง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  พอเรื่องหนึ่งไม่จ้างก็เขียนด่าเพราะว่าถ้ามึงไม่เอาเงินมาให้กูกูก็ด่ามึงแต่ถ้ามีคนจ้างโอ้หนังสนุกหนังเนี่ยสรุปแล้วรายได้แพ้หนังกูอีกที่หนังที่มึงเชียร์กับหนังที่กูมึงด่าเนี่ย รายได้หนังที่มึงด่ามากกว่าหนังที่มึงเชียร์อีกเพราะฉะนั้นเราเวลาเราจะดูหนังเราจะทำอะไรเราจะอะไรเนี่ย เอาตัวเราเป็นหลัก
โซเชียลมีเดียนี่คือน่ากลัวสุดแล้วเนี่ย
น่ากลัวมากเพราะว่ามันจะมันถ้ามันรวมหัวจะปั้นใครมันก็เชียร์หลับหูหลับตาแต่พอข่าวนั้นไม่เป็นข่าวจริงมันก็เงียบ
ทางนู้นบ้าง
อ๋อไม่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 ต้องจ้างฉันไม่มีเงินจ้างเพราะนี่แหละไอ้พวกค่ายหนังนี่แหละทำให้ไอ้พวกนั้นน่ะ เคยตัวอันนี้เราพูดความจริง
อืม
น่ากลัวมากโซเชียลดีก็ดีไปไม่ดีก็ก็ต้องเข้าใจแหละเขาก็ต้องทำมาหากินแต่ไม่ใช่โดยวิธีนี้ไม่ใช่วิธีมานั่งด่าชาวบ้านถ้าเขาไม่จ่ายเงิน นี่เรื่องจริงใครเถียงออกมาเถียงกับกูสิฉันฉันทำหนังอยู่ฉันก็เคยจะไปจ้างนะแต่เรียกกันแพงเหลือเกินก็ไม่ไม่ไหวก็ไม่จ้างไม่จ้างก็ไม่ไม่พูดถึงก็ดีไม่ต้องอะไรเราก็บอกให้คนที่เราพูดเนี่ยพูดให้คนที่ที่อ่านน่ะรับรู้ไว้ว่าพวกนั้นน่ะ เขาก็รับเงินเหมือนกัน พูดถึงมันมันจะเปิดประเด็นให้ใครฟาดมันไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้เป็นคนเปิดประเด็นส่วนใหญ่อ่ะส่วนใหญ่คนมาเปิดประเด็นข่าวพชร์ อานนท์ก่อนสังเกตดูอ่ะพี่อยู่ของพี่เฉยๆแล้วอยู่ๆข่าวก็มาแล้วแล้วพี่ก็ตามแก้ไปสิไม่จริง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  เพราะเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วไงแล้วเราก็ไม่ไปเกาะเรื่องชาวบ้านอยู่แล้ว เอาเราไม่ได้ยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วนะไอ้แท็กยังยุ่งเรื่องมากกว่าพี่เราไม่ได้ว่าแท็กนะแท็กมันมันเป็นคนที่ตามกระแสเก่งแล้วมีเราก็เราเนี่ยขนาดเราเป็นคนที่ว่าเราอยู่ในกระแสตลอดเวลาแล้วยังมีคนดังมาบอกเราว่าต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ให้ตัวเองอยู่ในกระแสตลอดเวลา มึงสอนพระสวดมนต์แล้วล่ะไม่ใช่กูรู้มากกว่ามึงแต่กูไม่ทำเออสอนจระเข้ว่ายน้ำไม่ใช่สมพันธ์กินไก่วัดนะมันคนละอันนะ
อย่างนี้ไหม ไม่เคยไหมเคยไหม
ไม่เคยไม่เคยกินไก่วัด
ทำไมไม่เคยคืนนี้เลยอะ
เป็นเกาอยู่กินไก่ไม่ได้ มันก็เคยมีแฟนแล้วทำไมเราต้องมาบอกคนอื่นแล้วว่าเรามีแฟน
ไหมแบบ อืม
อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวไงก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่
อืม
ก็มีแฟนอายุตั้งแค่นี้แล้วไม่มีแฟนกูก็เหงาตายสิเธอบอกเธอเป็นคนพูดเองว่ามันเป็นข่าวเมาส์ข่าวลือ
มัน น่าจะอยากรู้ว่าจริงๆข่าวเมาส์ข่าวลือน่ะมันเป็นแค่ข่าวเมาส์ข่าวลือจริงๆไหมหรือว่ามัน
ก็แค่มาข่าวเมาส์ข่าวลือเพราะว่าแฟนฉันไม่มีใครรู้จักหรอกเพราะฉันไม่ให้ไม่ให้ออกมาลอยหน้าลอยตาหรอกต่างคนต่างอยู่
อืม ก็ไม่ใช่คนในวงการอย่างงี้
ก็ใช่บ้างไม่ใช่บ้างอ่ะก็ต่างคนต่างอยู่เพราะว่าเขาก็ทำงานของเขาฉันก็ทำงานของเขาบางทีเขาอาจจะอายก็ได้ว่ามาเป็นแฟนฉัน
อืม อา อ้าวเขาน่าจะภูมิใจสิคะคุณก็เป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องภูมิใจหรอกเพราะว่าอายุแค่นี้ความรักมันไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วเงินสำคัญสุดอ่ะก็เก็บเงินไปนะไม่ไอ้พวกที่ติดคุกทั้งหลายก็ทำเพื่อเงินไม่ใช่เหรอเอาเขาพูดความจริง
ประเด็นหลักอา เอาอีกแล้วแต่ว่า
แต่ฉันไม่เคยโกงใครไงก็มีหลอกนะแต่เต็มใจให้ไงคือ
เหรอ อ๋อ
ให้เต็มใจให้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 
อืม
จะเรียกหลอกหรือเปล่าไม่รู้แต่กูรักของกูกูก็ให้แค่นั้นเองก็เขาลำบากคนเราเราก็ต้องเลี้ยงเขาหรือเปล่าไม่เคยมีแฟนเป็นคนแก่ไงที่เขามาเลี้ยงเราอ่ะส่วนใหญ่ตอนเราเด็กกันเรามีแฟนคนแก่คอยให้เงินแต่ทุ่มไม่ทุ่มไม่ได้เท่าเรากับเราเปย์คนอื่นมันทุ่มทีพันสองพันแต่เราทุ่มทีเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซื้อเกมให้เด็กอย่างงี้ไหม
เด็กไม่เล่นเกมเด็กเล่นโทรศัพท์มือถือเด็กเอา ไอโฟน สิบหก เด็กไม่เอายี่ห้ออื่น
ทุกวันนี้มีไหมคะ
แฟนอ่ะก็มีแต่แบบ
อ๋อ
ใช่แฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้มันกลายเป็นเพื่อนไปแล้วไงก็ดูแล support กันไป
อืม
เพราะรับปากกับแม่เขาแล้วว่าจะดูแลเขาแต่แม่เขาตายไปแล้วนะจริงๆเราผิดสัญญาได้นะแต่เราก็รักของคนของเราใครเป็นแฟนเราเราก็รักก็ดูแลกันไป
ก็มีคนเดียว
คนเดียวมั่งเสร็จเลยมันมันก็ต้องมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ก็รักคนเดียวไงเสร็จแล้วก็จีบคนนั้นทีคนนี้ทีแวะกินข้าวคนนู้นคนนี้หน่อย
คือ Main น่ะมีคนเดียว
อืมแต่รักคนเดียวไง
แต่ว่า รักคนเดียวแต่กรุบกริบก็แล้วแต่
กรุบกริบก็ของอร่อย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ